ถามไม่อ้อมค้อมเลยพี่ทำไม SUV ที่สาย PPV ต้องมาที่พี่
อย่างเป็นหลักเลยอะครับ อย่างแรกเลยก็เรื่องการปรับจูนรถเนี่ยแหละครับปรับเซตปรับจูน
ครับ
แรงม้าเดิมๆของ 1.9 นะครับ 125 ถึง 135 แรงม้า
ครับ
หลังจากจูนแล้วเนี่ยก็จะ 200 แรงม้าต้นๆ จนถึง 210
เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะจุ้ย
ครับ
ล้ออันเนี้ยเป็นคันแรกนะที่ถ่าย
ครับพี่
จริงๆเลยแต่พี่ว่าของแท้ก็คือของแท้อะครับอย่างกับล้อ Lenso แหละครับก็คือของแท้ ไปหาพี่อ้ำไม่เจอที่อู่เขาเลยต้องตามมาที่ไดโน่พี่อ้ำสวัสดีครับ
สวัสดีครับ ผมชื่ออ้ำ ADM นะครับ
ถามไม่อ้อมค้อมเลยพี่ทำไม SUV ที่สาย PPV ต้องมาที่พี่
ผมอาจจะเริ่มทำแรกๆ ไม่ว่าจะเป็น Fortuner หรือว่า m X เนี่ย
ครับ
ผมก็ใช้อยู่แล้วด้วยครับส่วนใหญ่ที่มานะครับ
ครับ
ก็จะมี
ครับ
remap
ครับพี่
ติดตั้งกล่องเทอร์โบหัวฉีด อย่างเป็นหลักเลยอะครับ อย่างแรกเลยก็เรื่องการปรับจูนรถเนี่ยแหละครับปรับเซตปรับจูน
ครับ
อย่างถ้าเป็นรถเดิมๆต้องการขับสนุกใช้งานประหยัดน้ำมันด้วยอย่างเงี้ย
ครับ
ก็จะเป็นแนะนำให้ทำ
ครับพี่
step เริ่มต้น ก็จะเป็น
ครับ
remap อย่างเดียว ก็จะราคาก็อยู่ประมาณ 4,000 กว่าบาท เพิ่มไปอีกนิดนึงเนี่ยเริ่มซิ่งแล้ว อันนี้ก็จะมีการปรับ
ครับ
boost เทอร์โบเพิ่มอีกหน่อยนึง ถ้าเป็น 1.9 เนี่ยก็จะมีแบบใส่กระป๋อง
ครับ
ครับติดตั้งวัด boost อะไรอย่างเงี้ยครับ
ครับ
อย่างรถผมเองเนี่ยก็มี remap ครับมีกรองอากาศ
ครับ ครับ
มีกระป๋องแรงม้าเดิมๆของ 1.9 นะครับส่วนใหญ่ที่เจอนะครับ
ครับ
ก็จะอยู่ประมาณที่ 125 ถึง 135 แรงม้าเดิมนะครับที่ล้อ
ครับ ครับพี่
หลังจากจูนแล้วเนี่ยก็จะ 200 แรงม้าต้นๆ จนถึง 210 torque เนี่ยประมาณ 300 ขึ้นไปประมาณ
ครับ
400 450
เดี๋ยวเราไปดูรถของพี่อ้ำกับรถพี่จุ้ยดีกว่าสำหรับล้อที่นำมาใส่ให้กับรถพี่อ้ำและรถพี่จุ้ยเป็นล้อ VT5 แล้วก็ VT4 นะครับ
ใช่ก็อยากให้พี่อ้ำฝากร้านหน่อยนิดนึง
ฝากร้านก็อย่างสาย PPV นะครับ ถ้าแบบนึกอะไรไม่ออกอยากปรับแต่งอยาก up step เงี้ยก็มาได้ครับที่ร้าน ADM นะครับ by Speed Lab ครับ
ไม่รบกวนพี่อ้ำละเดี๋ยวให้พี่อ้ำปล่อยพี่อ้ำไปจูนรถดีกว่า
อ่ะ วันนี้ขอบคุณคร
นะครับ สวัสดีครับสวัสัดีครับขอบคุณครับ
บ
สวัสดีครับผมจุ้ยแอดมินเพจ ADM ครับ
จุ้ยขับ MU-X มานานยังครับ
ขับมาประมาณปีหนึ่งพี่เริ่มจาก Mazda พี่323
ก็เริ่มจากสายเบนซินมาแล้วทำไมมาถึงมาดีเซลครับ
เบนซิน ตอนแรกขับเบนซินพี่แล้วก็มาเป็น
ครับ
1.9
อยู่ดีอารมณ์มายังไงมาแบบ
คือ
จะมาเอา MU-X
กระแสมันเริ่มมาด้วยพี่กระแสพวก
ครับ
SUV มันเริ่มมาก็เลยแบบอยากลองพี่
แล้ว MU-X ของจุ้ยทำอะไรไปบ้างครับไปดูที่รถเลยป่ะ
ทุกอย่าง ได้พี่
เริ่มจากข้างหน้าเลยครับ
ข้างหน้าก็จะมีพวกชุดอินเตอร์พี่ครับ
ครับ
อินเตอร์ท่อแทน
ครับ
แล้วก็โบคู่พี่ แล้วก็
โบลูกแรกเป็นโบอะไรครับโบเดิม
โบลูกแรกเป็นโบเดิมพี่
ครับ
ลูกสองเป็น F55V ครับ
บูทอยู่เท่าไหร่ครับ
บูทอยู่50
ข้างในตัวมีหัวฉีดไหมมี
มีหัวฉีดพี่แล้วก็แก้วาล์วแล้วก็ปั๊มพี่ระบบเกียร์ก็มีโมเกียร์พี่แล้วก็ใส่กล่องเกียร์ครับพี่
ครับ คันนี้อยู่กี่แรงม้าครับจุ้ย
ประมาณ330พี่ torque ประมาณ500กว่ากับ600พี่
แล้วมันจะต้องทำพวก oil อะไรเพิ่มไหมครับ
ทำพี่ก็มี ชุด oil เกียร์พี่เพื่อระบายความร้อนเกียร์เพราะว่าไม่งั้นเกียร์มันร้อนพี่
ครับ ครับ รถแรงๆแบบเนี้ย ส่วนมากที่เจอเกียร์มันจะชอบมีปัญหา
อยู่ที่จูนด้วยพี่คือถ้ารถเดิมๆก็เป็นนะพี่คือจูนแล้วเกียร์ไม่เปลี่ยนอะไรเงี้ยครับ
อ่า ครับ อ่าใช่
ใช่พี่แต่ว่าของที่ร้านก็คือจูนไปก็มันขึ้น dyno อะพี่กราฟมันจะบอกเลยว่าเป็นยังไงคือเป็นเส้นตรงเลยพี่แต่3,000มันทำก็ไม่เยอะนะพี่แค่
ครับ
remap
อ่า
ปั๊มหัวฉีดก็
ครับ
300แล้วเหมือนกันพี่ 1.9 มันต้องมีโบคู่มันถึงจะพอไอ้นี่ก็ 3,000ได้
แล้วมันวิ่งทางไกลได้ปะ
วิ่งได้พี่เพราะพี่จะวิ่งเดือนประมาณ 5,000-6,000 โล
ก็ไม่พัง
ไม่พังพี่
ไปดูข้างในดีกว่า
ก็มีวัด boost พี่วัด
วัดบูธสองตัว
boost 2ลูกแล้วก็ไอสแกนเนอร์มีคันเร่งไฟฟ้าพี่กินคีนแล้วก็
ก็ฟิวไอ้นี่
วัดอุณหภูมิน้ำมันเกียร์ความร้อนอะไรอย่างเงี้ยพี่
ช่วยอธิบายหน่อยครับอุณหภูมิอ่ะน้ำมันเกียร์มันจะต้องอยู่ประมาณเท่าไหร่
อุณหภูมิน้ำมันเกียร์พี่เข้ามันจะประมาณ80
ครับ
ออกก็จะประมาณ70กว่าพี่คือถ้าเกินนี้มันร้อนไปพี่พอร้อนไปปุ๊บก็จะมีปัญหาเรื่องของเกียร์
ก็ เรื่องการเปลี่ยนเกียร์เรื่องอะไรพวกนี้
ใช่ครับ ใช่พี่
ที่เราต้องใส่ oil เกียร์เพราะว่ามันจะช่วยตรงนี้ด้วย
ช่วยระบายความร้อนพี่
แล้ววัด boost ทำไมต้องมีสองตัวครับช่วยอธิบายหน่อย
ลูกแรกนะพี่ขวามือเนี่ยจะเป็นโบเดิมคือจะเป็นเหมือน
อืม
boost รวมแล้วก็ลูกสองเนี่ยจะเป็นแยก
อืม
F55 พี่
อ่าฮะ
ใช่พี่ของจุ้ยลูกแรกเนี่ยจะประมาณ 50ลูก2จะประมาณ30ช่วงล่างก็จะมีล้อ
ครับ
Lenso พี่แล้วก็จะมีเบรก Brembo โช้คของ Advance สาย5พี่เพชรหนึ่งเลยคือราคาไม่แพงแล้วก็มันนุ่มหนึบอะพี่คือเวลาเราขึ้นคอสะพานอะไรเงี้ยดีพี่คือใช้มาหลายค่ายเหมือนกันพี่พอมาลองใช้อันนี้ก็ราคาไม่แพงมากพี่แล้วก็ใช้งานได้จริง
ครับครับ ครับ ครับ 18Z ของร้านนี้ร้านอะไรครับ
ร้าน TRB พี่เอี่ยวครับ
มาที่ตัวล้อครับจุ้ยเป็นล้อ VT4 รู้สึกไงครับ
พอใส่แล้วดูหรูครับ มันเรียบหรูดูแพงอะพี่ล้อตัวเนี้ยพี่คือจุ้ยลองถอดล้อเดิมอะพี่ยกล้อเดิมเนี่ยน้ำหนัก
ครับ
เยอะมากแต่พอมายกตัวเนี้ยยกลอยเลยพี่แม่งโคตรเบาอะไรเงี้ยครับ
เนี่ยต้องบอกก่อนเลยนะจุ้ย
ครับ
ล้ออันเนี้ยเป็นคันแรกนะที่ถ่าย
ครับ
จริงๆเลย แล้วตัวยางอะครับจุ้ยลายฟีนิกซ์ตัวเนี้ยจุ้ยรู้สึกไง
ก่อนหน้านี้พี่จุ้ยใช้ยางของ Lenso เหมือนกันแต่เป็นตัว
ครับ
Hero Dash มันก็จะแข็งๆกระด้างกระด้างหน่อย
ครับ
feel สนามพี่ใช่
ครับแต่อันเนี้ยคือใช้ชีวิตประจำวันที่ตอบโจทย์ของจุ้ย
ใช่ครับเสียงเงียบมากเลยพี่แล้วก็เวลาตกหลุมอะไรเงี้ยมันยางมันนุ่มอะพี่
ครับ อ่า
แทบจะแบบ ขับแล้วรู้สึกเลยว่ายางมันโอเคมากพี่
อ่า จริงเบรกหลังเป็นเบรกอะไรครับจุ้ย
ครับ เบรกหลังก็ถ้าเป็นเบรกมือไฟฟ้าเนี่ยพี่จะเป็นของเทสลาครับผม
ทำไมที่ร้านเขาถึงเลือกใช้เป็นเบรกเทสลา
มันไม่ต้องแปลงเยอะอะครับพี่คือมันใส่กับรถแล้วมันเป็นของแท้ถอดอะพี่
ครับ ของแท้ก็คือของแท้อะครับอย่างกับล้อ
นะ
Lenso แหละครับก็คือของแท้
ท่อก็คือจะเป็นของเพื่อนจุ้ยพี่เป็นแบรนด์ BRS
ครับ
ไอ้เพื่อนจุ้ยเบสพี่ก็คือเป็นแอดมิน
ครับ
MU-X เหมือนกัน MU-X ชลบุรี
อ้าว
จุ้ยก็เป็นแอดมินเหมือนกันใช่ครับพี่
ใช่เหรอ อ๋ออยู่ในกลุ่ม MU-X ชลบุรีเหมือนกัน
ใช่ครับท่อมันวิ่งได้พี่แล้วก็ราคาไม่แพงอีก
การเลือกท่อให้มันเข้ากับเกียร์ออโต้มันต้องเลือกไงจุ้ย
รถจุ้ยมันเป็นโบคู่พี่
ครับ
คือหลักการทำงานคือลูกสองลูกช่วยกันทำงาน
ครับ
รถจุ้ยจะไม่มีหม้อพักแล้วเดินสดมาตั้งแต่ cat เลย
อ๋อมันสามารถไอ้นี่ได้ถ้าเป็นเทอร์โบคู่
ใช่พี่ ใช่พี่คือมันมี
ครับ
FR5 เป็นหม้อพักแล้วครับคันนี้ครับเป็นรถของอาจารย์อ้ำเลย
ครับ
ครับเป็นรถเจ้าสำนักเลยอาจารย์เขาแค่ remap ไว้ใช้งานเฉยๆครับ
remap ให้มันแรงกว่าจุ้ยว่างั้นเถอะ
ขับสนุก <laughs> อันนี้คือเดิมๆเลยเดิมสนิทเลย remap กับกรองเฮอริเคน
ครับ
สองอย่างนี้พี่ remap บน dyno เนี่ยราคาจะอยู่ 5,500 พี่
ครับ
กรองเฮอริเคนก็ราคาประมาณ 1,300 แต่ถ้าลูกค้าแบบอยากเปลี่ยนกระป๋องให้มันตึงๆขึ้นอะไรเงี้ยพี่ราคาก็
เพิ่ม boost หน่อย
1,200พี่
ครับ
ใช่ครับส่วนมากก็คือจะ step เนี้ยหมด 1.9
ล้อก็เป็นตัว VT5
เบรกตัวนี้เป็น Maserati พี่อันเนี้ยมันจะค่อยๆดูดพี่มันจะได้อารมณ์แบบ smooth
อันนี้ครับจุ้ยมันก็จะเป็นล้อตัว VT5 ครับที่ออกแบบมาก่อนตัว
ครับ
VT4 ซึ่งล้อตัวนี้ครับจุ้ยมันจะเป็นเทคโนโลยีใหม่ของ Lenso เป็น LITETECH+ เดี๋ยวพี่เรียกผู้รู้มาให้
ได้ครับ
ข้อมูลจุ้ยมาพี่ต้นมานี่ก่อนเนี่ยล้อ
ได้ครับ
LITETECH+ มันดีไง
ขนาดอลูมิเนียมในอุณหภูมิต่ำทำให้ล้อนั้นมีความเบาและแข็งแรงนะครับ
ครับ
เห็นที่มันซ้อร่องไหมครับ อันนี้คือ
ครับพี่
ตัวนี้
ผ่านโปรแกรม Finite Element ครับ เพื่อ
อืม
ทำส่วนที่ไม่รองรับแรงกระแทกเอาออกไป
เขาจะล้อส่วนที่ไม่สำคัญออก
อ นุภูมิ
ครับ
อลูมิเนียมที่ไม่สำคัญออกแล้วให้
แต่ยังคงความแข็งแรงเหมือนเดิม
ใช่ ทำให้ล้อมีความเบาครับจริงๆ
ครับ
VT4 มีบางกว่านี้ครับ ตรงก้านตรงซี่อะไรพวกนี้ครับ
อ๋อ
แต่น้ำหนักเบาก็เบาเหมือนกันและความแข็งแรงก็เหมือนกัน เห็นซี่เล็ก ๆ แบบเนี้ยแข็งแรงมากนะครับ แล้วก็ทำให้ล้อเบารองรับไปถึงการรับประกันทาง Lenso นั้นกล้ารับประกันเลยว่าล้อของเรานั้นสามารถ โครงสร้างเนี่ยรับประกันตลอดการใช้งานนะครับ ส่วนสีล้อเรารับประกัน 2 ปีนะครับ ถ้าเป็นตามมดตามแมวสามารถส่งเคลมได้ฟรีเลย
ครับ
การรับประกันก็รวมไปถึงยางด้วยนะครับ
อืม
ยางก็มีรับประกันโครงสร้าง 180 วันนะครับ บาดบวมแตกตามสามารถเคลมเส้นใหม่ได้ฟรี
ครับ
ขอบคุณข้อมูลสำหรับข้อมูลดีๆครับด้านหลังมีอะไรครับคันของพี่อ้ำ
เบรกหลังก็เป็นตัว Maserati เหมือนกันครับชุดนี้ Maserati ราคาหน้าร้านจะอยู่ประมาณ 140,000 150,000ครับเพราะว่า 18Z ของจุ้ยก็ ราคาก็อยู่ 130,000แล้วอะพี่
ถามตรงๆเลยทำไมสาย PPV ต้องมา ADM
หนึ่งเลยเนี่ยจุ้ยว่าด้วยพี่อ้ำจูนไปแล้วอะพี่คือส่วนมากเนี่ยจะเป็นลูกค้าครับลูกค้ารีวิวให้คือลูกค้ามา
ครับ
remap มาทำปุ๊บแล้ววิ่ง smooth จบ
ครับ
แล้วประหยัดน้ำมันจริงอะไรเงี้ยพี่ลูกค้าก็จะไปโพสต์ในกลุ่มปากต่อปาก แล้วคนเขาก็เลยแบบอยากมาลองอะไรเงี้ยพี่ครับยังไงก็ฝากเพจ ADM ด้วยนะครับแล้วก็กลุ่ม SUV กลุ่ม PPV อะไรเงี้ยครับพี่คือถ้าคิดอะไรไม่ออกก็มาจบที่ ADM เราได้นะครับ
วันนี้ต้องขอบคุณจุ้ยมากคร
ครับขอบัคุณครับพี่ขอบคุณครับ
บ